ยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเด็นเศรษฐกิจฐานราก แผนระดับ สาม แผนงานบูรณาการ พัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอาชีพและการตลาดในรูปแบบเศรษฐกิจชุมชน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่เป้าหมายการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ภายใต้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ คทชผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด ภายใต้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ พื้นที่เป้าหมายเพื่อบูรณาการร่วมกันของหน่วยงาน ในการแนะนำส่งเสริมและติดตามผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ พื้นที่นสลเลขที่ บรหนึ่งห้าเก้าแปด ทำเลเลี้ยงสัตว์ทุ่งประเทียน้อยสาธารณประโยชน์ จำนวน หกร้อยสามสิบเอ็ด แปลง เนื้อที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ไร่ เกษตรกร สี่ร้อยสี่สิบห้า คน มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ จัดประชุมคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด ระดับจังหวัด สี่ ครั้ง เพื่อเตรียมการสำรวจสภาพพื้นที่และความต้องการ การจัดทำแผนการส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ และเตรียมขับเคลื่อนการดำเนินงาน ติดตามการดำเนินงานและวางแผนส่งเสริมด้านการตลาด สรุปประเมินผลและวางแผนการดำเนินงานเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนปีต่อไป ผลการดำเนินงานภายใต้กรอบแนวทางการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ในพื้นที่การจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาล หก ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการพัฒนาที่ดินและการใช้ประโยชน์ที่ดินบนพื้นฐานข้อมูล โซนนิ่ง สถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ได้ติดตามส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่คทช ผลิตปุ๋ยหมักและน้ำหมักใช้ในพื้นที่ เพื่อลดต้นทุนการผลิตและการปรับปรุงบำรุงดินอย่างต่อเนื่อง สอง ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและปัจจัยพื้นฐาน กรมที่ดินได้ก่อสร้างถนนลูกรังสำหรับสัญจรจำนวน สามสิบเอ็ด สาย ระยะทางรวม ยี่สิบห้า กิโลเมตร และขุดลอกคลองน้ำระยะทาง สาม กิโลเมตร ในพื้นที่คทชสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์จัดกิจกรรมปลูกป่า ปล่อยปลาสู่ชีวิตและป่าไม้ที่ยั่งยืนครั้งที่สอง ณ พื้นที่ริมลำคลองทุ่งประเทียน้อย โดยมอบพันธุ์ปลานิลจิตรลดาแก่ประชาชน มอบพันธุ์กล้าไม้สำหรับปลูก และพันธุ์ปลาปล่อยลงสู่แหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ เพื่อสร้างแหล่งอาหาร สร้างพื้นที่สีเขียว และปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รวมถึงการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนในเขตพื้นที่คทช ด้านการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์จัดอบรมหลักสูตร การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพที่เหมาะสมกับพื้นที่ การเพาะเห็ดนางฟ้า ให้กับสมาชิกสหกรณ์จัดที่ดินทุ่งประเทียน้อยหนองปล่องจำกัด สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์จัดอบรมถ่ายทอดความรู้ด้านเทคโนโลยีการผลิตพืชแก่เกษตรกร หลักสูตร การจัดทำบัญชีครัวเรือน และการเพาะกล้าไม้ การศึกษาดูงานเพาะกล้าไม้เศรษฐกิจพืชสมุนไพร และการฝึกปฏิบัติการเพาะกล้าไม้ และสนับสนุนกิ่งพันธุ์ไม้ผลได้แก่ ขนุน มะม่วง ส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง กล้าพริก และมะเขือ ตามความต้องการของเกษตรกร สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์สนับสนุนไก่พันธุ์ไข่ พร้อมอาหารและอุปกรณ์ให้น้ำแก่เกษตรกร ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรบุรีรัมย์อบรมให้ความรู้เกษตรกรหลักสูตร เทคโนโลยีการผลิตพืชที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และจัดทำแปลงสาธิตขยายผล และถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีผ่านแปลงต้นแบบ อีกทั้งสนับสนุนปัจจัยการผลิตได้แก่ ปุ๋ยชีวภาพ พี จี พี อาร์ ทู และแม่พันธุ์แหนแดง และติดตามให้คำแนะนำแก้ปัญหาการผลิตพืช ประเมินผลการใช้เทคโนโลยี และการยอมรับการใช้เทคโนโลยีของเกษตรกร สำนักงานประมงจังหวัดบุรีรัมย์สนับสนุนการเลี้ยงปลานิลในบ่อดิน และการเลี้ยงปลาดุก เพื่อใช้บริโภคและจำหน่ายในชุมชน และลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สี่ ด้านการส่งเสริมการรวมกลุ่ม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ได้แนะนำ ส่งเสริมและกำกับดูแลการดำเนินงานของสหกรณ์จัดที่ดินทุ่งประเทียน้อยหนองปล่องจำกัด ให้มีความเข้มแข็งตามศักยภาพ และสร้างความสามารถในการแข่งขัน โดยมีผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ สหกรณ์มีสมาชิกทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบสาม คน มีทุนดำเนินงานทั้งสิ้น สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ เก้าจุดห้าสาม ในรอบปีสหกรณ์มีการดำเนินธุรกิจ สาม ด้าน ปริมาณธุรกิจรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบหก บาท ประกอบด้วย ธุรกิจสินเชื่อ หนึ่งแสนแปดพันห้าร้อย บาท ธุรกิจรับฝากเงิน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาท และธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ผลการดำเนินงานมีกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ห้า ด้านการสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุน สหกรณ์จัดที่ดินทุ่งประเทียน้อยหนองปล่องจำกัด ให้เงินกู้แก่สมาชิก หนึ่งแสนแปดพันห้าร้อย บาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ สี่สิบแปดจุดหกสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ได้สนับสนุนเงินกู้เพื่อประกอบอาชีพ จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดบุรีรัมย์แก่สมาชิกสหกรณ์จัดที่ดินทุ่งประเทียน้อยหนองป่องจำกัด สามแสนหกหมื่น บาท หก ด้านการส่งเสริมและการจัดทำบัญชีครัวเรือน สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บุรีรัมย์แนะนำการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน และกำกับติดตามการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน ของสมาชิกสหกรณ์จัดที่ดินทุ่งประเทียน้อยหนองป่องจำกัดอย่างต่อเนื่อง และการบูรณาการการปฏิบัติงานทุกหน่วยงานของคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด ภายใต้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่น ชุมชนและทุกภาคส่วน ส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกษตรกรได้รับการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ในรูปแบบเศรษฐกิจชุมชนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และมีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ สาม มูลค่ารวม หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท
สวัสดีครับผมนายฉลอมสงกูลครับในกำนันตำบลหนองปล่องครับใน ในนามประธาน คณะกรรมการสหกรณ์ทุ่งประเทียน้อยหนองปล่องจำกัดนะครับครับก็ต้องขอบคุณครับในทุกภาคส่วนนะครับเนี่ยที่ให้การสนับสนุน โครงการคทชนะครับหรือว่า คณะทำงานจัดสรรพื้นที่ทำกินให้กับพี่น้องเกษตรกร ก็ได้มีการจัดตั้งนะครับสหกรณ์ ขึ้นมานะครับก็ใช้ใช้ชื่อนะครับในสหกรณ์ทุ่งประเทียน้อยหนองปล่องจำกัดครับก็ต้องขอขอบคุณครับทุกหน่วยงานนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้มองเห็นความสำคัญครับของพี่น้องเกษตรกร ชาวตำบลหนองปล่องนะครับในเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณครับ
ส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด คทช.บุรีรัมย์ ขอบคุณค่ะเฮ้